สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะ This is my little greenhouse. What we have this one อันนี้น่าจะเป็นองุ่นนะคะ grape นะคะ grape ไอตัวสีม่วงๆนะคะ อันนี้แล้วก็เป็นพวกต้นพริกนะคะดูกำลังเพาะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นเลมอนนะคะ ต้นเลมอนมะนาวลูกเหลืองๆนะคะ แล้วก็มาข้างนี้ เป็น grape นะคะ เป็นองุ่นนะคะ สีแดง แล้วก็เป็นองุ่น grape นะคะ green องุ่น แล้วก็เป็น orange นะคะ เป็นส้มนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นผักที่มีเครือ นี่ มาดูกัน อันนี้ต้นเรียกชื่อยากมากเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่มีชื่อ <laughs> no name <laughs> อันนี้ไม่มีไม่ขึ้นนะคะ โอ้อันนี้จะขึ้นยากนิดนึง แล้วก็มีตัวนี้จะขึ้นง่ายนะคะ เดี๋ยวให้ดู โอ้ด้านนี้ เยอะนะคะ ปลูกไว้เยอะ นี่ นี่ นี่เยอะมากกำลังขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มีต้นโหระพานะคะใบใบใบผัดกะเพราใบกะเพรานะคะ แล้วก็มีต้นไอ้นี่ลูก corn ต้นข้าวโพด นี่ให้ดูภาพรวม เดี๋ยวกำลังจะรดต้นไม้นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ